สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อนางสาวมานัสนานิ้วทองนะคะ เลขที่ สามสิบแปด อยู่ชั้นม ห้าทับหกค่ะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำ เอ็ม สาม
เอ็ม สาม กราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ จงเขียนกราฟของ y เท่ากับสอง cos x วิธีทำ a คือเท่าไหร่ y เท่ากับสอง cos x a ก็คือสอง สองคือเท่ากับ amplitude คือ a ส่วนหน้า x ก็คือหนึ่ง เป็น n เท่ากับคาบ a เท่ากับสอง ส่วน n เท่ากับหนึ่ง คาบ คาบคือ กว้าง แคบ คาบคือสองพายส่วน n จะได้เป็นสองพาย แอมพลิจูดคือ f สองเท่ากับสอง เลนจ์คือลบสอง สอง ขึ้นลงเท่ากัน แอมพลิจูดคือ สูงต่ำขึ้น จากนั้นเราจะมาวาด เราจะมาวาดกราฟกัน เราจะใส่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลบสองพาย ลบสอง สอง แล้วเราจะมาวาดกราฟกัน ก็จะเป็น ต้องขีดเส้นแบ่งตรงนี้ก่อน เราจะได้ไม่เป็น มันจะได้ไม่เลย แล้วเราก็วาดตามนี้เลย ก็จะได้แบบนี้ปึ๊บ ต่อมาก็จะเป็น อย่างนี้ เป็นอันเสร็จข้อแรก ต่อไป ข้อที่สอง จงเขียนกราฟของ y เท่ากับสาม sin สอง x ก็จะได้ว่า ข้างหน้า สาม คือหน้า เป็น a ส่วนข้างหลัง สอง เป็น n คือคาบ a คือสาม n คือสอง คาบคือสองพายส่วน n สองพายส่วนสอง เท่ากับพายเดียว แอมพลิจูด f สาม เท่ากับสาม เรนจ์คือลบสาม สาม แล้วเราก็จะมาวาดกราฟกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ลบสองพาย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นลบสามพายส่วนสอง ลบพาย ลบสอง ลบพายส่วนสอง พายส่วนสอง พาย สามพายส่วนสอง แล้วก็สองพาย ตรงนี้จะเป็นสามแล้วก็ ลบสาม ขีดเส้นไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ วาดเลย ก็จะได้ว่า ก็จะ ลากเส้นตาม แนวนี้เลย เราต้องค่อยๆวาดนะทุกคน ก็ไม่ได้แย่ นี่นะคะน้องๆดู นี่ กราฟก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ อาจจะปิดเปรี้ยวนิดหน่อย จบไปแล้วข้อสอง ต่อมา จงเขียนกราฟของ y เท่ากับ ลบสอง sin x ส่วนสอง ก็เขียนเลย a คือ amplitude เท่ากับสอง n เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คาบคือสองพายส่วน n ก็จะเท่ากับสี่พาย amplitude คือ f f ลบสองก็จะเป็นสอง เลนส์คือ ลบสองแล้วก็สอง ตัวแรกต้องติดลบเสมอ ต้องเอาตัวติดลบขึ้นก่อนนะคะ ก็ต่อมาแล้วก็ วาดกราฟเหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องมาเขียนอันนี้ใหม่ นี่ น้องๆเขียนตามพี่เลยนะ ถ้าไม่ทันกด กดรอก่อนก็ได้ พี่คิดว่าพี่ค่อนข้างจะเขียนเร็ว อันนี้จะเป็นลบสอง อันนี้จะเป็นสอง ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมพี่ขอเขียนแค่สองตัวนะคะ ก็เหมือนข้อนี้ เนี่ย เหมือนกันเลย แต่พี่ขอเขียนแค่สองตัวนะคะ อันนี้ ก็เหมือนเดิม เราก็จะวาดตรงนี้ เผื่อเราขีดเลยอะไรประมาณนี้ ใช่ ก็วาดกราฟกันเลยนี่ก็จะประมาณนี้จบไปแล้วข้อสาม นี่ ต่อมาข้อสี่ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย A คือ ลบสาม N คือ พาย สอง เอ่อ คาบคือ สอง พายส่วน n นั้นแสดงว่าคาบเราจะเป็น สอง ส่วน amplitude คือ f ลบสาม เท่ากับ สาม range คือ ลบสาม กับ สาม นั่นเอง ติดลบต้องขึ้นก่อน แน่นอนว่าติดลบต้องขึ้นก่อน แล้วเราก็เขียนกราฟเหมือนเดิมเลย แบบ M นี้แบบเขียนกราฟอะไรประมาณนี้ น้องๆอย่าเพิ่งเบื่อการเขียนกราฟนะ อันนี้พี่ก็จะใส่เป็นลบสองพาย อันนี้ก็เขียนพายส่วนสอง เดี๋ยวขอเขียนแค่นี้นะคะ แต่ว่าน้องๆต้องไปเติมให้มันครบนะ ปึ๊บ เอาขีดเหมือนเดิมเลย จริงๆน้องๆไม่ต้องขีดก็ได้นะ ถ้าแบบไม่ ถ้าแบบคิดว่ามันตรงกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่คิดว่าพี่กลัวทำไม่ตรงพี่ก็เลยแบบขีด อ่า แล้วเราก็วาดกราฟเลย อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเราแก้ได้ค่ะทุกคน เราพยายามวาดกราฟให้มันสวยที่สุด น้องๆอย่าว่าพี่นะพี่ทำสวยที่สุดได้แค่นี้แหละมันจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เหมือนพี่จะเว้นช่องไม่เท่ากันด้วย เย้ ได้แล้วน้องๆทุกคนนี่ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับ เอ็ม สาม ของเรานี่ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูก่อน จะให้ดูว่า ทุกคนเขียนทันกันไหม เดี๋ยวพี่จะเลื่อนไป M เอ้ย เดี๋ยวพี่จะเลื่อนไปตัวอย่างที่สองให้ดูนะคะ นี่ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนี่ ก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะ อย่าลืมส่งเอ็มนี้ด้วยนะ รีบส่งนะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวครูตะวัน แบบ ไม่เห็นนะ แบบทุกคนต้องรีบส่ง โอเคไหม พี่ทำให้ดูแบบทุกข้อขนาดนี้ทุกคนรีบส่งเลยนะ บ๊ายบาย ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องๆสนุกกับการเรียนคณิตของครูตะวันนะคะ ครูตะวันสอนสนุกมากๆ แบบมีอะไรให้ทำหลายอย่าง ใช่ มีเกมให้เล่นด้วย เวลาสอบก็สอบแบบ หืม ทันสมัยมาก บ๊ายบาย